โต๊ะอะไรเนี่ยไหนลองดู ไหนวะอ๋อเฮ้ย โต๊ะแตกง่ายชะมัด ไม่เป็นไรเอาเหล็กมาก่อน เอาละนะรู้สึกว่าไซส์มันจะดูกว้างเกินไป เอาละนะ อันนี้มันเป็นเกินอ่ะมันเป็นเหล็กเกินอ่ะเดี๋ยวต้องพากัน พา เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวพึ่งอะไรเอา มีอะไรบอมเกนนายกำลังจะประดิษฐ์ปืนใหม่อยู่เลย อ้าวเหรอ นายเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอก็แน่นอนข้าเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ อืมแล้วนายเป็นวิศวกรไหมใช่ด้วย ออกไปก่อนนะฉันไม่ออกนี่เนี่ย ถ้าไม่ออกก็แบบเนี้ย อืม โอเคเดี๋ยวลองดูดิ โอเค เอาไป เออเออ อ้าวพัมเกนฉันจะบอกเลยให้ อะไรเหรอ ฉันจะประดิษฐ์นี่อ่ะเป็นเลสเอ้ยเป็น เป็น เดี๋ยวนึกก่อน อืมเดี๋ยวนึกก่อนนะสมองเสีย เออ อืมเดี๋ยวดูนึกก่อน เออ อืม เฮ้ยนึกไม่ออก ง่าย นั่นเดี๋ยวผมนึกให้ออกก่อนนะครับ อ๋อรู้แล้วหุ่นยนต์ เอาอะไรมา อันนี้เลยตามนี่เลย ได้ฉันกำลังไปเอาเอาเสร็จแล้ว นี่ไง เคดีมาก เคเดี๋ยวเอาไปนึงตัดให้มันพอดีพอดีก่อน ผ่านไปประมาณห้าสิบชั่วโมง เอาแล้วนะทีนี้ก็ ปรับให้มันดีๆให้มันยืนตรงเคารพธงชาติดิ โอ้ย โอเคนะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหหุ่นยนต์เลือดเหลือง โอเค อืมผลลัพธ์นี่มันน่าชื่นชมจริงเลยนะเนี่ย ว่าดีค่ะคือหูยงว้าว อ่ะฉันบอกเลยให้ฉันขอนี่หน่อยอะไรอ่ะอันนี้เอาหุ่นยนต์ทิ้งไปก่อน อือ อะไรอ่ะฉันเอา เอาระเบิดนิวเคลียร์กับระเบิด ไม่ต้องนิวเคลียร์ดิยังไม่มีนิวเคลียร์เลย ไปหนึ่งนะ เอา เหล็กมา มาห้าลูก แล้วก็ lightsaber สีแดงกับแอปเปิลมาหนึ่งหนึ่ง คือ lightsaber สีแดงมาหนึ่งอัน แอปเปิลอีกหนึ่งแอปเปิลเพชรอีกหนึ่งอัน แล้วก็ ซี โฟร์ ประมาณ เอ่อ ประมาณสิบอัน โอเค เดี๋ยวฉันไปเอามาก่อน โอเค ครบทุกอย่างแล้วมั้ง อ่ะ เอาไปเมลอน นี่ เอาไป โอ้ย โอเค โอเค อันนี้ นี่ นี่ โคตรเยอะเลย นี่ อันนี้ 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 เอาไป ว้าว เยอะนะเนี่ย โอเค ผ่านไปประมาณสิบชั่วโมง เอาล่ะ ทีนี้ก็สายนี่ อืม ผลลัพธ์นี้มันน่าชื่นชมจริงๆเลย ระเบิดนิวเคลียร์สายฟ้า ไหนคะดูหน่อย น่าสนใจจริงๆเลย หน้าแต่ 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 อย่าทำตัวเหมือนสมชายดิ ไม่เอาอ่ะ มันหน้าแต่จริงๆอ่ะ อย่า อ้าว โอ้เรื่องมันอันตราย เอาหุ่นยนต์เดี๋ยวจะพาเออ หุ่นยนต์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ไม่โต๊ะโต๊ะข้า ยังผม ไม่นะ โต๊ะข้าพังเลยนี่
ตี